สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าพี่ๆน้องๆจ้า มางัวกินน้ำเนาะจ้า กำลังจากจูงงัวไปกินน้ำเนาะจ้า ก็มาลามไว้กินหญ้าจ้า แต่ว่ากินหญ้าอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะของว่ากินหญ้าเนาะจ้า กับบริเวณจังซี่แหละค่ะ หญ้าแห้งแน่หญ้าสดน้อยๆเฟี้ยงแน่ ต้นไม้แน่เขี้ย เขี้ยตำลึงปลาเนาะค่ะ นี่ ตำลึงปลางัวกินดีดีจ้ะ อันนี้คนก็กินได้เด้ค่ะแต่ว่าของบ่นิยมจ้ะ นี่แหละจ้ะ มื้อนี้งัวมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งจ้า ตัวผู้งัวเอา แม่เพิ่นลามไว้ไกลๆพูนย่างมานำงัว ย้ายเลยจ้ะ แม่ สนุกหยอกกันปะยังละบาดเนี่ย ผู้หนึ่งตัวแม่ผู้หนึ่งตัวผู้แล้วหุ่นไล่เลียกันเลยจ้ะ คุณแม่หนึ่งจ้า อันนี้กลางห่มเด้อค่ะฮ้อนฮ้อนจ้าสามสิบแปดองศา หมู่บ้านมางัวกินน้ำบ่ได้กางห่ม เป็นไข้ปวดหัวเลยจ้า ตกขึ้นมา แดดฮ้อนคักเนาะจ้า ย่างเอามางัวกินน้ำอะสิย่างไปหารถเด้อจ้าบาดนี้ ย่างลัดทงไปหารถก่อนจ้า รถจอดไว้ข้างถนนเนาะค่ะ เอางัวมากินน้ำสางปู อยู่ไก่มันนี่แล้วกินไก่จ้า อืม กำลังป่มกินเขี้ยใหม่จ้ะ กินลูกกินกินแห้งฮ้อน กิน สิได้กินหญ้าบ่เนาะเนาะสิได้วันสิได้ไล่งัวตัวนี้ไปบ่จ้ามัน ตัวผู้ก็ตัวแม่เนาะค่ะฮ้อนผู้น้อยก็ตัวแม่ ย่างเหรอจ้าบัดนี้แห้งฮ้อนแดดโอ้ยกางห่มเนี่ยคันบ่กางห่มบ่ไหวเด้นี่จ้าฮ้อนคัก ไล่งัวก่อนเด้อบาดนี้จ้า ไปไป ชบาห้ามไปชบา หยุด ชบาบ่ไปลูก กลับขึ้นไปหาแม่ ไล่งัวพี่น้อง ไป เฮ้ย แหงเมื่อย ไป ไปมีนาไปหาแม่ ไป เฮ้ย เฮ้ย ไล่งัวไปส่งแม่ก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้ว เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดสิไปบาดเนี่ย หยอกกันค่ะกุบาทเลยจ้า พี่น้องจ๋าเมื่อยเมื่อยจ้า แค่นี้ก็เนาะค่ะ